มาดูวันที่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ได้ไพ่ไก่ทองปรับชลวัน สัปดาห์นี้เหนื่อยอีกแล้ว แต่ก็ผ่านไปได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญา แล้วก็มีสมองที่ดี เป็นคนที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรตอนไหน ไม่ใช้อารมณ์ happy แน่นอนค่ะ และในเรื่องการงานการโยกย้ายคู่คงคู่แข่งมีไหมมี เขาก็อยากได้เขายอมลดค่าตัว แต่คุณไม่ต้องลดนะ คุณยืนเบสที่คุณรับได้ เพราะบางครั้งถ้าเขาอยากได้เราจริงๆ เดี๋ยวเขาจะสู้ แต่ถ้าเขาอ่ะมาต่อรองอยู่นั่นแหละ มันเหมือนมองเขาเขาก็ลดราคาคุณอ่ะ อย่าไปเลยนะ และส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์กู้ยืมเงิน หรือจะซื้อรถใหม่ หรือจะหมดเงินกับการซ่อมแซมรถยานพาหนะ ทั้งรถของตัวเองและรถของคนรักก็ไม่เป็นไรค่ะ ซ่อมไปเถอะเดี๋ยวดีเองนะ ถือว่าใช้จ่ายเงินหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายค่ะ ส่วนเรื่องความรักจะอยู่ในเกณฑ์พ่อแง่แม่งอนอยากจะเอาชนะคนรักคู่ครองของคุณตลอดเวลา หมั่นไส้เหลือเกิน มันแบบควงแฟนใหม่มาทั้งที่ใจเราก็ยังรักเขาอยู่ พยายามลดทิฐิลง เดี๋ยวทุกอย่างผ่านไปได้นะคะ คนวันเสาร์
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ